ผักสะระแหน่พืชผักสวนครัวอายุยาวนะคะ อายุยืนยาว รังนี้ปลูกเข้ามาสี่ปีแล้วไม่ต้องเปลี่ยนค่ะ จะชอบเป็นรังไม้แบบนี้นะ แล้วอยู่ได้นานด้วย มีอยู่ช่วงหนึ่งเขาจะหายไปเลย ไม่เห็นใบเลยล่ะค่ะ ไม่เห็นใบไม่เห็นก้านเลย แต่ไม่ตายนะคะ เขาจะฝังตัวอยู่ใต้ดินนะ ฝังตัวอยู่ใต้ดินนะคะ เพราะฉะนั้นเราถึงต้องหาอย่างอื่นมาปลูกแซม อย่างผักชีหูกระต่าย ผักชีใบเลื่อย มีเสริมเข้ามาสักสองสามต้น เพื่อให้เขาเห็นว่ามียังมีผัก เราจะได้ไม่ลืมใส่น้ำ ปลูกขึงฉ่ายแซมมาต้นหนึ่ง แซมเข้ามาในเข่งเดียวกันนะคะ ไม่เป็นไร เขาอยู่ด้วยกันได้ เพราะว่าขึงฉ่ายนี่เดี๋ยวเราก็เก็บกินก้านใบเข้าไปมันก็จะหมด มีอยู่ช่วงหนึ่งเขาจะเป็นอย่างนี้ค่ะ เขาจะเลื้อยอย่างนี้แหละ อย่างเงี้ย แล้วเขาก็จะดำอยู่ใต้ดินนั่นน่ะ เดี๋ยวเขาจะโผล่ขึ้นมาเอง นั่นน่ะ เป็นก้าน ก้านเล็กๆ ก้านนั้นนะคะ